สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ โลกออนไลน์ได้มีการแชร์เรื่องราวของเพจร้านบุฟเฟ่ชื่อดังย่านประชาชื่น About Beef โพสต์ร้องเรียนถึงไปรษณีย์ไทยหลังได้สั่งทุเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูก มีน้ำหนัก หกร้อย กิโลกรัม จากพัทลุง มีหลักฐานภาพและคลิปการส่งจากทางร้านชัดเจน โดยทุเรียนถูกส่งมาเต็มกรงทั้งสองกรง แต่พอถึงปลายทางร้านบุฟเฟ่กลับได้รับไม่ครบ เหลือเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ ลูก น้ำหนัก ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้นพร้อมเรียกร้องให้ไปรษณีย์ไทยชี้แจงและรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยโพสต์ข้อความระบุว่าไปรษณีย์ไทยต้องมีคำตอบ ไปรษณีย์พัทลุงต้องมีคำตอบ ส่งมาจากต้นทางเต็มกรง หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูก หกร้อย กิโลกรัม พอมาถึงปลายทางที่ร้านเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ ลูก ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัม หลักฐานต้นทางตามคลิปที่ส่งมา เต็มกรงทั้งสองกรง แต่พอส่งถึงผมกรงซ้ายมือ ภาพแทบไม่เต็ม หายไปสิบลูก เรื่องนี้ต้องถึงสื่อ ทำไมทำกับคนทำมาหากิน หาเช้ากินค่ำแบบนี้ มันเป็นมานานแล้วใช่ไหม ทำไมผู้บริหารไปรษณีย์ไทยถึงปล่อยปละละเลย ล่าสุดไปรษณีย์ไทยได้ออกแถลงการถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าไปรษณีย์ไทยขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยเร่งสั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงตั้งแต่ต้นทางไปรษณีย์พัทลุงจนถึงปลายทางไปรษณีย์บางซื่อ เบื้องต้นไม่พบเหตุผิดสังเกตใด อย่างไรก็ตามไปรษณีย์ไทยยังคงดำเนินการสืบหาข้อสรุปอย่างละเอียดโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้ไปรษณีย์ไทยจะมีมาตรการในการป้องกันอย่างรัดกุมยิ่งขึ้น และมุ่งมั่นพัฒนาการคุณภาพบริการตามมาตรฐาน เพื่อให้ผู้ใช้บริการและทุกภาคส่วนได้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ